เดี๋ยวจะมีศิลปินดาราคนอื่นอีกไหมมีไหมฮะมีใช่ไหมฮะอย่าลืมนะครับมากันเยอะๆนะ เพลงสุดท้ายแล้ว เราเห็นหน้าบางคนนะข้างหลังนะบอกว่าในที่สุดมันก็จะไปแล้วเย้ ล้อเล่นนะ ก็มีเพลงนะครับที่จริงๆแล้วถ้าเป็นเพลงสุดท้ายนะครับหลายๆคนจะจำได้ว่ารุจชอบร้องเพลงรักเดียวใจเดียว แต่วันนี้ขอไม่ร้อง เราเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นเพลงที่ ทำให้พวกเราได้มีโอกาสรู้จักกันนะครับเป็นเพลงแรกนะครับในชีวิตการเป็นนักร้องของรุจเลยนะฮะ เพราะว่าหลายๆคนนะครับติดตามดู The Star มาตลอดนะครับดูไหม ปีนี้ชอบใคร ดูมีความตั้งใจสูงมากฟังไม่รู้เรื่องเลย นะครับก็ไม่ว่าจะเชียร์ใครนะครับพวกเราคือครอบครัว The Star เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้ติดตามผลงานของพวกเราด้วยแล้วกันนะครับยังมีอีกเพลงหนึ่งนะเป็นเพลงที่ ของคุณปู่นะครับ คุณปู่ The Star 4นะครับนั่นก็คือพี่รุจเองนะครับก็เป็นเพลงที่ หลายๆคนน่าจะจำกันได้นะครับเพลงนี้ครับ หมดเวลาแก้ตัว ไม่ร้องนานมากแล้วนะขอสักหน่อย ยกโทษให้เธอตลอด ก็เก็บความเจ็บไว้ ให้แก้ตัวประจำเวลาเธอทำฉันเสียใจ แต่วันนี้ เธอมีคำแก้ตัวยังไง คงไม่เชื่ออีก พอสักที ฉันมีใจ ดวงเดียวไม่พอรับแผลอะไรเพิ่มเติมฉันคนเดิมตายไปตั้งแต่วันนี้ มีน้ำใจ มากไปยิ่งโดนทำร้ายมาทุกที ขอบคุณมากครับหยุดเลยอย่าโทรมาขอร้องหยุดเลยอย่าลองโทรช่วยกันหน่อยฉันไม่มีวันที่จะ หลีกหนี ไปให้ไกลสุดสายตา จึงฝากเพลงนี้ให้เธอได้ฟังและหวังให้เธอเข้าใจว่า อย่าโทรมารบกวนอีกเลย คงซ้ำเดิมอย่างเก่า ในคราวก่อนนั้น แก้ตัวเป็นประจำ แต่เธอไม่เคยแก้ไข เลยตัดใจแล้ว ความเป็นไปของเราลงเอยเธอไม่ต้องบอกว่ายังรักกัน ฉันมีใจ ขอบคุณมากครับ ฉันคนเดิมตายไปตั้งแต่วันนี้ มีน้ำใจมากไปยิ่งโดนทำร้ายมากทุกที เอาช่วยกันหน่อยหยุดเลยอย่าโทรมาขอร้องหยุดเลยอย่าลองโทรฉัน ที่จะรักษา ใจ จะหลีกหนี ไปให้ไกลสุดสายตา จึงฝากเพลงนี้ให้เธอได้ฟังและหวังให้เธอเข้าใจว่า อย่าโทรมารบกวนอีกเลย สุดท้ายแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ ใครร้องได้ครับช่วยกันร้องด้วยนะครับ ฉันไม่มีวันที่จะรักษา จะหลีกหนี ไปให้ไกลสุดสายตา จึงฝากเพลง ให้เธอได้ฟังและหวังให้เธอเข้าใจว่า อย่าโทรมารบกวนได้ไหม ที่ฝากเพลงนี้ให้เธอได้ฟังเพื่อหวังให้เธอเข้าใจว่า หมดเวลา ให้เธอ แก้ตัว ขอบคุณมากครับแหมไม่ได้ร้องนานเลยก็ เขิน
ยอดเยี่ยมมากครับ ลำเอียงมากลำเอียงมาก
สวัสดีครับ
เรียกพี่ว่าอะไรนะอีกทีนี้ ลุงพี่รุจใช่ป่ะ อันนี้คืออะไรรู้ป่ะ กระเป๋าของพี่รุจเข้ามาประมูลอันนี้คืออะไรรู้ป่ะ ทิชชู่ใช่ป่ะ ประมูลประมูลประมูล
อันนี้
หนุ่มหล่ออันนี้ประมูลเปล่า
มัน ไม่ดีครับนะมัน
ร้อนร้อนร้อนมาให้เรา8เพลงเต็มๆเลยนะความสุขบนเวทีแห่งนี้ต้องขอบคุณน้องรุ้มมากปรบมือให้หน่อยดิ